วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จังหวัดพิจิตร น้ำเหนือจากจังหวัดสุโขทัยและอำเภอบางระกำของจังหวัดพิษณุโลก ได้ไหลบ่าลงมาอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับน้ำในลำคลองสาขาต่างๆไหลมาสมทบ ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำยมที่ไหลผ่านหลายอำเภอของจังหวัดพิจิตร ได้แก่อำเภอสามงาม อำเภอโพธิ์ประทับช้าง อำเภอบึงนาราง และอำเภอโพทะเล ได้เพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยที่จุดวัดระดับแม่น้ำยม วาย สิบเจ็ด หน้าที่ว่าการอำเภอสามงาม มีปริมาณน้ำอัตราไหลเร็วสูง สองร้อยสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำอยู่ที่ สี่ เมตร สี่สิบเก้า เซนติเมตร เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเกิดล้นตลิ่งในบางจุด ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่นาข้าวที่เกษตรกรชาวนาเก็บเกี่ยวไปก่อนหน้านี้แล้ว นอกจากนี้น้ำฝนที่ตกลงมาก่อนหน้านี้ บวกกับน้ำป่าที่ไหลบ่ามาจากด้านอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร และไม่สามารถระบายลงสู่แม่น้ำยมได้ที่ประตูระบายน้ำบ้านปากคลอง ตำบลลังนก อำเภอสามงาม เกิดท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำและพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากหลายหมู่บ้าน ได้แก่บ้านเนินยุ้ง บ้านปากคลอง และบ้านเกาะแก้วสาลิกา บ้านลังนก บ้านจระเข้ผอมของตำบลลังนก ขณะที่สำนักงานทางหลวงชนบทได้นำแบ็คโฮเร่งเสริมท่อลอด เพื่อป้องกันน้ำท่วมทางหลวงชนบทสายลังนกเนินปอ อย่างไรก็ตามนายสุวิทย์วัชโรธยางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้เร่งประกาศแจ้งเตือนประชาชนพื้นที่เสี่ยงภัยพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำยม ให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำยมล้นตลิ่งและขนย้ายสัตว์สิ่งของไปไว้บนที่สูง โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอสามงาม อำเภอโพธิ์ประทับช้าง อำเภอบึงนาราง และอำเภอโพทะเล คณกิจมัชชิมา ทีมข่าว Phichit Live News รายงาน